นี้ว่า เขาแค่มาบอกเราว่าอันนี้คือความเจ็บปวด เขาไม่ได้บอกให้เราเก็บไว้ เขาไม่ได้บอกให้เรายึด หรือปรุงแต่งต่อหรือเก็บมาเป็นของเรา ถ้าเราตระหนักรู้ตรงนี้แล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะเข้าใจว่าสิ่งที่ดีกว่า มันคืออะไร ใช่ไหมฮะ เหมือนเวลาคุณโดนกระทำโดนโกงมา เขากำลังสอนคุณให้คุณรู้ว่าความซื่อสัตย์เป็นยังไง ถ้าคุณไม่โดนโกงคุณก็จะไม่รู้ว่าความซื่อสัตย์ที่เกิดขึ้นมันหน้าตาเป็นยังไง เราก็ไม่ใช่เขาก็จะไม่เกิดการเรียนรู้ แต่การเรียนรู้ครั้งนี้ มันอาจจะทำให้คุณ รู้สึกว่านั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณจริงๆแล้วคุณก็จะบอกว่าทำไมมันถึงเกิดแบบนั้นขึ้นและทำไมมันไม่เกิดแบบนี้ขึ้น จริงๆแล้วเนี่ย เขาต้องการให้คุณรู้